สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมจะพามาดูกระเจี๊ยบ ที่เขาเรียกว่ากระเจี๊ยบกินยอดกินใบนะคะ ก็เป็นอีกพันหนึ่งนะคะ ก็จะให้ดูนะคะ ลูกของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ลูกของเขาจะกลมๆแบบนี้นะคะ จะไม่แบสวยเหมือนกับกระเจี๊ยบบ้านเรานะคะ อันนี้คือเป็นกระเจี๊ยบของทางประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้มาปลูกนะคะ เป็น เอฟ ซี ชาวไทยนี่นะคะ แต่เขาจะมีคนงาน เป็นคนงานของเมียนมานะคะ เขาได้เอาเข้ามาปลูกไว้กินกันนะคะส่วนตรงนี้ก็คือเป็นกระเจี๊ยบบ้านเรานะคะ นี่ค่ะ ลูกจะใหญ่แบบนี้นะคะ อันนี้ก็แก่แล้วนะคะ เดี๋ยวบ้านไร่ต้องหาโอกาส มาตัด เพื่อตากแห้งเก็บไว้แล้วล่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นทุ่งนะคะ เป็นทุ่งดอกเบญจมาศนะคะ ก็จะได้ดอกที่พรุแบบนี้นะคะ เป็นธรรมชาติที่สร้างสรรค์อีกชนิดหนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือกระเจี๊ยบกินยอดกินใบนะคะ ดอกของเขาก็จะสวยมากๆเลยนะคะ ดอกจะออกเป็นโทนสีเหลือง ส่วนข้างใน ทำไมวันนี้กล้องไม่โฟกัสเลย หรือว่าอากาศไม่เป็นใจ ดอกของเขาก็จะสวย ลูกของเขาก็จะกลมๆแบบนี้นะคะ แต่เขาก็มีดอกดกเหมือนกันนะคะ ลูกของเขาก็ดก นี่ค่ะ เดี๋ยวรอแก่นะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะได้นะคะ ที่ทางตลาดก็กำลังต้องการนะคะ สำหรับ กระเจี๊ยบ กินยอดนะคะ กินยอดกินใบแบบนี้นะคะ เขา ทาง เขาก็จะเอาไปใส่พวก ต้มยำนะคะ ต้มยำปลา ต้มยำ ไก่ ประเภทนี้นะคะ แต่กินก็อร่อยดีนะคะ จะออกเปรี้ยวๆ มีกลิ่นหอมๆ เล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ดอกของเขาก็สวยนะคะ ลูกของเขาก็กลมๆเล็กๆแบบนี้นะคะ วันนี้บ้าน วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็เลยพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ว่ากระเจี๊ยบ มีหลายพันธุ์ อันนี้เป็นกระเจี๊ยบกินยอดกินใบนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ พอดีบ้านไร่วังพยอมก็เพิ่งได้มาเมื่อ ต้นฝนที่แล้วนะคะ ก็เลย เอามาปลูกไว้ แล้วก็ได้ตัดขายไปบ้างนะคะ แต่ก็อยากจะ ได้พันธุ์ไว้ เพราะมีคนสนใจเยอะเหมือนกันนะคะ บ้านไร่วังพยอมก็เลยไม่ได้ตัดขายนะคะ เพื่อ ต้องการเอาไว้ขยายพันธุ์ ลูกของเขาก็สวยนะคะ ปลูกเป็นไม้ประดับก็สวย แถมยังกินได้ด้วย ดอกก็สวย ลูกก็สวยนะคะ กลมๆ เหมือนลูกเชอรี่ ค่ะ ก็เป็นไม้งามอีกชนิดหนึ่งที่ทำได้ทั้งไม้ประดับ แล้วก็เป็นได้ทั้ง อาหาร ทำกับข้าวได้นะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมา ได้รู้จักกับ กระเจี๊ยบกินยอดกินใบนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ